โอ๊ย
เมื่อยตรงไหนไหมคะเจ
โอ้ยดี
เป็นอะไร
้
จังเลยอ่ะเชอรี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่
อ่ะเส้นยึดเหรอ
คะ
ไม่ได้เมื่อยนะมานวดทำไมเนี่ยงง
ซ้อมไว้ก่อนก็พระเอก
เออ
อะไรหรอ
คนหนึ่งคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงนวดเก่ง
ค่ะ อ๋อใครอ่ะใครอ่ะ
ก็เลยต้องซ้อมมือว่างั้น
อินดี้อินทัช
อ๋อดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งโอ้ยเอ็นดู
ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะใครที่มีสเปคเข้าตรงแบบนี้นะอินดี้บอกยื่นใบสมัครมาเลย
เดี๋ยวนะ เขาชอบคนนวดเก่งเหรอว้ายตายละโอ้ต้องไปซ้อมละ
เขาชอบคนนวดเก่ง นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะพระเอกสุดหล่อของเราดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งอินดี้ไงลูกชายของแม่ฮันนี่พ่อบีธีรพงษ์นะนอกจากจะมาอัปเดตเรื่องงานต่างๆในวงการแล้วอัปเดตเรื่องหัวใจนิดนึง
ค่ะ เออ ค่ะ
ฉันแววมาแววดังมาเลยล่ะ
ว่า
ดังว่า
อินดี้ยังโสด
เฮ้ยหล่อขนาดนี้
ล่าสุดคุณผู้ชมน้องนักข่าวของเราไปเจออินดี้มาเจ้าตัวก็มายืนยันเรื่องหัวใจตอนนี้บอกว่าผมโสดครับพี่
ค่ะ นี
แต่ที่ผมโสดเนี่ยไม่เกี่ยวนะไอ้ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่บอกว่าคุณแม่ฮันนี่เนี่ยห่วงลูกชายไม่อยากให้อินดี้มีแฟนเอาจริงๆอินดี้บอกแม่ไม่ได้ห่วงขนาดนั้นแต่ถ้าจะมีแฟนเนี่ยให้ไปมีตอนอายุ40ว้าย
่ ค่ะ เออ อาย
อันนี้ไม่จริงอีกแซวกัน
นานไปนะนาน
ขำๆคุณผู้
ไปเลย
ไปนะ
ชมค่ะ
นะ
เออ
40ก็นานเกินนะคะคงจะเมื่อยนานไปหน่อยนะ
เออ ค่ะ
แต่ใดๆคือหนุ่มอินดี้เนี่ยเขาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐที่แรกเลยนะ
อืม
เราก็ไปถามว่าอินดี้เอาจริงๆที่มาโสดอยู่ตอนนี้เพราะยังแบบไม่เจอคนถูกใจหรือเปล่าแล้วสเปคที่อยากได้เป็นแฟนเนี่ยกาดอกจันข้อไหนบ้างขอ1ข้อคุณผู้ชมขาไม่เยอะเลยเชื่อว่าหลายคนทำได้คนที่จะมาเป็นแฟนอินดี้ได้คือต้องทำสิ่งนี้ได้นะคะพลอยพี่แจ็คฟังดีๆ
อะไรจ๊ะ
อืม
ก็คือการบีบการนวดการคลึง
อุ้ย เอ
เอา
จริง
อ
ให้มันผ่อนคลายสบาย relax กันไป
ไหมเนี่ย เออ
เพราะเชื่อว่าการนวดเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ของคนรักกันไง
อ่า
เดี๋ยวไปฟังเสียงหนุ่มโสดอินดี้อินทัชกันหน่อยค่ะ
ว้าว
ชอบนวดนะเนี่ย
อืม
ในมุมของเราอ่ะเราอยากมีแฟนนะแต่เราแค่ยังไม่ได้เจอคนที่ใช่โอ้โหอันนี้เอาเรื่องจริงแบบจริง ๆ เลยนะ ไม่โจ๊กนะ อันนี้ผมพูดจริง ๆ เลยนะ เอาสเปคผมเลยฮะสเปคผมชอบคนนวดเป็น จริงอ่ะเอามันอ่ะฟังดูอาจจะตลก แต่ว่าอันนี้ผมซีเรียสนะ ผมซีเรียสจริง ๆ ผมชอบคนนวดเป็นด้วยวัยของผมนะ อันนี้ส่วนตัวผมเองนะ ส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่าเราไม่เลือกละเราไม่จิ้มว่าแบบเออเราต้องการแบบ หมวยนะ ฝรั่งนะเออแบบลูกครึ่งอะไรเราไม่ได้ขนาดไม่ได้จะจิ้มละขนาดนั้น เพราะผมรู้สึกว่าความสบายใจหรือว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันคือความสบายใจคือเรื่องนวดเนี่ยโอเค ผมเล่าอาจจะดูตลก แต่มันคือหนึ่งในปัจจัยของความสบายใจ
นี่
เห็นไหม
นี่ไง
ไง
เออมันมีที่มาที่ไป
บางคนแบบว่า ชอบอ้อนแฟนแบบนอนตักอะไรอย่างเงี้ยอินดี้เขาก็
ค่ะ
เออ
ชอบแบบ feel แบบมานวดให้หน่อยมาจับตรงนั้นให้นิดตรงนี้ให้หน่อยจะได้สบายอารมณ์แบบ
อ่า
เข้าใจได
เหนื่อยๆมาจากงานนะ
ค่ะ
้
คุณเนาะอ่ะส่วนเรื่องผลงานละครล่ะอินดี้เขาก็อ้อนผ่านไมค์ไทยรัฐมาด้วยนะบอกว่าถ้าไทยรัฐทีวีจะทำละครอีกเมื่อไหร่แล้วก็
ค่ะ
โทรกริ้งหาอินดี้ได้เลยหรือว่าถ้าจะเป็นดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งซีซั่น2ยินดีรับนะครับผม
เออ ค่ะ
กาดอกจัน
พร้อมมา
ว่างตลอด
เออ
เออ
รอ standby เลย
นะคะก็อย่าลืมเชอรี่ด้วยแล้วกันนะคะดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง
อ่าอุ้ยอันนี้ก็ดารา
นี่ไง
เออ
สาวท่านหนึ่ง
ล่าสุดเขาตามหาอยู่นะ
จริง ค่ะ
บทเด่นเลยหุ่นไล่กา